สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน YouTube นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้มาดึกครับ 17 พฤษภาคม 2566 เวลา 00:45 น.ก็คือยังไม่ถึงตีหนึ่ง ขณะนี้ก็เลย 6 ทุ่มของวันที่ 16 มาประมาณ 45 นาทีครับ เวลาอย่างเป็นทางการเขานับเป็นวันที่ 17 ก็คือเวลา 00.45 น.สว่างมาเช้าวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 17 กลางวันทั้งวันเลยนะครับ สาเหตุที่เรามากลางดึกวันนี้ก็เพราะว่าว่าง มีความว่างกลางดึกวันนี้ในช่วงกลางวันไม่ว่างก็ได้อ่าน ข้อคอมเมนต์จากพี่น้องอสมในหลายคลิปนะครับช่องของเราเป็นช่องที่ทำคลิปเกี่ยวกับ ข่าวสารด้านอสมต่างๆก็มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาหลายท่าน พี่น้องอสมแสดงความกังวลมากว่า หลังการเลือกตั้งแล้วและมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่ามีพี่น้องอสมหลายท่าน ได้ยินข่าวมาว่ารัฐบาลชุดใหม่นี่ เขาจะยุบหรือว่าจะยกเลิกอสมไป ก็ทำให้พี่น้องอสมหลายท่านนี่ คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเรื่องการจะยกเลิกหรือว่าจะยุบอสมเป็นเรื่องจริงไหม ก็มาถามช่องของเราแล้วก็ให้ช่องของเราหาข่าว ให้หน่อยนะครับทำนองนี้ ก็วันนี้ทั้งวันช่วงกลางวันไม่ว่างก็เพิ่งว่างรอบดึก ช่วงหัวค่ำก็นอนไปก่อน ตื่นขึ้นมารอบดึก6 ทุ่มกว่าๆก็เลย มาเล่าให้ฟังว่า ตามที่พี่น้องกังวลว่ารัฐบาลใหม่จะยกเลิกอสมหรือว่าจะยุบอสมนั้นนะครับคำตอบฟังเลยนะครับฟังคำตอบเลย มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วในประเทศของเราและดีอยู่แล้วรัฐบาลเขาก็ต้องรัฐบาลชุดใหม่เขาก็จะต้องสานต่อสิ่งที่ดีอยู่ แล้วให้ดีต่อไปให้ดียิ่งขึ้น นะครับ ส่วนไหนที่มันไม่ดีมันไม่มี รัฐบาลเขาก็จะ ทำนโยบาย ในสิ่งที่มันยังไม่ดีมันยังไม่มีเนี่ยทำให้มันมีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องรัฐบาลต่อไปใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ช่างเราก็ยังไม่ทราบ ว่าใครจะเป็นรัฐบาลในอนาคตข้างหน้านี่ หลักของการเป็นรัฐบาลเนี่ยสิ่งไหนที่ประเทศของเรามีอยู่แล้วและเป็นสิ่งที่ดีอยู่เขาจะต้องสานต่อ และส่งเสริมให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ พี่น้องอสมเข้าใจแบบนี้นะ สิ่งไหนที่มันไม่มีมันไม่ดีก็จะหามาใส่ เพื่อจะเป็นผลงานของรัฐบาลชุดใหม่และเป็นผลงานให้ประชาชน มีความสุขเป็นผลงานให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมต่างๆนะครับ แก้ปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำต่างๆรัฐบาลก็ต้องแสดงฝีมือเต็มที่เมื่อแสดงฝีมือเต็มที่นั้นนะครับ ก็จะเป็นบรรทัดฐานหรือเป็นคะแนนให้ในอีก4ปีข้างหน้า ก็มีการเลือกตั้งกันทุก4ปีถ้ารัฐบาลเขาทำดีเป็นที่ ชอบอกชอบใจของพี่น้องประชาชนดำเนินนโยบายต่างๆออกมาดีในการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาก็ชนะการเลือกตั้ง พอชนะการเลือกตั้งเขาก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือกลับเข้ามาเป็นฝ่ายรัฐบาลอีกเป็นคณะรัฐมนตรีอีกก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของการเมือง ส่วน ที่พี่น้องอสมกังวลว่ารัฐบาลใหม่มาเนี่ยจะยกเลิกจะยุบอสมอย่าไปกังวลอย่าไป คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะ เราต้องมั่นใจในศักยภาพของอสมว่าที่ผ่านมาอสมมีประโยชน์และอสม ทำคุณประโยชน์ให้แก่ พี่น้องประชาชนตั้งมากมายนะครับและ ถ้าจะมีการยุบหรือว่ายกเลิกอสมไปเนี่ยจะเกิดผลเสียอะไรต่างๆอย่างมากมาย นะครับโดยเฉพาะด้านสาธารณสุขเนี่ยนะ ลำพังแล้วในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขของประเทศนี่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่ดำเนินการด้านส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค ด้านทำให้ประชาชนไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยเนี่ยก็คือเป็นหน่วยงานรากหญ้าที่อยู่ระดับ ตำบลหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ชิดติดกันกับพี่น้องประชาชนอยู่ใกล้ชิดติดกันกับพี่น้องอสมเนี่ยก็คือรพสตเลยเอาตรงไปตรงมาเลยเขาแยกส่วนกันอยู่ แยกส่วนยังไงส่วนของเป็นโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปอะไรก็แล้วแต่ตัวนั้นเน้นการรักษา คือเมื่อประชาชนเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไปรักษาตัวนั้นเน้นที่การรักษาให้หาย แต่ในขณะที่หน่วยงานสาธารณสุขอยู่ระดับรากหญ้าไม่ว่าจะเป็นรพสตต่างๆนี่ เขาดำเนินงานด้านส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคทำให้คนไม่ป่วย ทีนี้เจ้าหน้าที่อยู่นั่นมันพอไหมล่ะเจ้าหน้าที่อยู่นั่นพอไหม ไปดูที่รพสตมี3คน4คนทำนองนี้ กับลูกจ้างและภารโรง 5-6 คน ลูกจ้างและภารโรง ลูกจ้าง ภารโรงที่ทำหน้าที่ทำความสะอาดบ้างทำหน้าที่บันทึกข้อมูลบ้างก็ไม่ใช่ข้าราชการมีอยู่ 2-3 คน เขาก็ช่วยในส่วนของบันทึกข้อมูลไป คนบันทึกข้อมูลนะคนที่เป็นทำความสะอาดเขาก็ช่วยในเรื่องทำความสะอาดไปต่างๆและอาจจะมีตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมี3คน 3-4 คน กลุ่มนั้นก็เป็นบุคลากรที่ ดูแลด้านอื่นๆแต่บุคลากร ส่วนที่จะดูแลให้คนสุขภาพดีดำเนินนโยบายให้คนรู้จักรักษาสุขภาพป้องกันโรค เขาเรียกว่า อะไรนะ ซ่อมสร้างก่อนซ่อมอ่ะ ซ่อมเนี่ยเป็นโรงพยาบาลอำเภอซ่อมถ้าพูดถึงการรักษาพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปว่ากันไปอันนั้นเป็นซ่อมซ่อมเนี่ยคือคนเจ็บป่วยแล้วค่อยซ่อม แต่ตรงนั้นสร้างตรงอยู่ระดับรพสตเนี่ยเขาสร้าง คือสร้างสุขภาพคือป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพให้ดีนี่ มีคนกี่คนลองไปดูสิมีหัวหน้า รพสตหรือว่าผอ.รพสต1คนมีพยาบาลวิชาชีพมีนักวิชาการสาธารณสุขมีเจ้าพนักงานสาธารณสุขมีอยู่ไม่กี่คนอ่ะ3 ถึง 4 คน 3 ถึง 4 คนรับผิดชอบตำบลใหญ่ๆ10 กว่าหมู่บ้านอย่างนี้14 15 หมู่บ้านอย่างนี้ถามว่าคน4คน5คนเขาทำงานได้ไหวไหม มันจะกระจัดกระจายความรับผิดชอบหรือว่าการไปดำเนินการให้กลุ่มเป้าหมายที่จะส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคทำกิจกรรมสาธารณสุขต่างๆเนี่ย จะไปเชิญชวนพี่น้องจะไปให้ความรู้จะไปดำเนินกิจกรรมรณรงค์ต่างมันไหวไหมล่ะ13 หมู่บ้าน15 หมู่บ้านอย่างนี้เจ้าที่มีสาธารณสุขมี4คนมี5คนในรพสตแห่งนั้นๆน่ะมันไม่ไหวนะครับบุคลากรเขาไม่ไหว พอบุคลากรมาเขาไม่ไหวใครช่วยอสมไงอสมเนี่ยจะกระจัดกระจายอยู่ตามคุ้มต่างๆในหมู่บ้านเสร็จแล้วอสมก็มารับนโยบายจากเจ้าหน้าที่รพสต พอเจ้าหน้าที่รพสตเขาก็กระจายงานให้กับพี่น้องอสมในขณะเดียวกันเขาก็ลงพื้นที่ไปร่วมทำร่วมกิจกรรมกับพี่น้องอสมด้วยในฐานะทั้งเป็นครูพี่เลี้ยงในฐานะของเป็นผู้ควบคุมกำกับงานด้วย ควบคุมกำกับให้งานออกมามีคุณภาพในขณะเดียวกันเขาเป็นครูสอนความรู้อสมให้ทำนั่นทำนี่เป็นให้มีความรู้ไปส่งเสริมสุขภาพพี่น้องอสมประชาชนต่อ เพราะนั้นอสมก็จะเป็นกำลังสำคัญที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงบริการต่างๆในด้านส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคได้อย่างกว้างขวางและได้อย่างทั่วถึงและได้อย่างถึงพริกถึงขิงถึงหลังคาเรือนต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้านเลย ทีนี้ ถ้ารัฐบาลใดก็ตามที่จะมายกเลิกหรือจะมายุบอสม มันคงไม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าอสมก็มีบทบาทหน้าที่สำคัญที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้เข้าถึงบริการ ให้มากขึ้นให้ครอบคลุมอสมนี่ เมื่อก่อนเนี่ยบทบาทหน้าที่ไม่มากขนาดนี้ก็ว่ากันตาม กลอนไปเลยเมื่อกี้ เมื่อหลายปีก่อนหลาย 40-50 ปีก่อนเนี่ย เขาก็พูดว่า ทำหน้าที่ อะไรนะ แก้ข่าวร้าย กระจายข่าวดีชี้บริการประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์ประชาชนดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของให้ความรู้ประชาชนและไปส่งเสริมให้ประชาชนดูแลตัวเองป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโรค แต่ปัจจุบันเนี่ยอสมเขาจะถูกสอนให้มีศักยภาพในการดำเนินงานอื่นๆด้วยเช่น ตรวจคัดกรองอะไรต่างๆก็เริ่มทำเป็นเจาะน้ำตาลในเลือดวัดความดัน เทคนิคต่างๆด้านการแพทย์การอะไรนี่เขาเริ่มสอนอสมลงไปพอสอนอสมลงไปนี่หน่วยงานระดับสาธารณสุขในระดับตำบลหมู่บ้านนี่ก็ มีขุมกำลังที่จะ ดำเนินกิจกรรมสาธารณสุขให้อย่างครอบคลุมและทั่วถึงซึ่งต้องใช้กำลังอสมไม่น้อย ยกตัวอย่างไปเจาะเลือดคนในหมู่บ้านเนี่ยตรวจค้นหาโรคคนเป็นโรคเบาหวานความดันอะไรต่างๆเนี่ยไปเจาะเลือดไปวัดความดันไปค้นหากลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆเนี่ย ต้องใช้กำลังอสมอย่างมากมายมหาศาล สมมติว่า15ตำบลให้เจ้าหน้าที่4คนไปทำ15หมู่บ้านใน1ตำบลน่ะ ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข4-5คนไปทำสมมติว่าตรวจคัดกรองอย่างเดียวเนี่ย มันจะใช้เวลากี่เดือนมันถึงจะจบ ในการจะได้ข้อมูลมา วิเคราะห์ว่าใครจะป่วยใครจะไม่ป่วยใครจะส่งเสริมสุขภาพยังไง ต้องใช้เวลานานมากแต่ถ้ามีอสม ทำเดือนหนึ่งจบ ในการคัดกรอง15หมู่บ้านต่อตำบลเนี่ยเห็นไหม ทำตั้งแต่ต้นเดือนตุลาไปจนถึงปลายเดือนตุลาจบแล้ว ได้ข้อมูลออกมาแล้วว่า ใครป่วยใครเสี่ยงใครจำเป็นจะต้องส่งเสริมสุขภาพไม่ให้ป่วยต่อไปเห็นไหมอสมเนี่ย มีหน้าที่ที่จะช่วยผลักดันให้คนในหมู่บ้านในชุมชนได้สุขภาพดีต่อไปพอพี่น้องทำงานทำหน้าที่ ประชาชนในหมู่บ้านเขาสุขภาพดีมันก็จะเป็นฐานรากแห่งความเจริญด้านเศรษฐกิจและสังคมต่อไปเพราะว่า ถ้าพี่น้องประชาชนสุขภาพดี เขาก็เอาเวลาที่เขาสุขภาพดีนี่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่ได้ไปรักษาไปซ่อมที่โรงพยาบาล ระดับอำเภอจังหวัดต่อไปนี่เขาก็เวลาเหล่านั้นไปประกอบอาชีพ ทำไร่ทำนาทำสวนทำค้าขายอะไรก็แล้วแต่ก็เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนประเทศมันก็เจริญเศรษฐกิจก็ดีคนไม่ป่วยไงอสม.ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นรากฐานเป็นตัวผลักดันให้เกิด ความมีสุขภาพดีก่อนพอคนมีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงก็นำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพที่ เศรษฐกิจก็ตามมา แต่ถ้าคนสุขภาพไม่ดีในหมู่บ้านของเราบ้านไหนก็ป่วยบ้านไหนก็ป่วยไม่รู้จักป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพ คนป่วย พอมีคนป่วยเยอะๆก็ตามไปด้วยภาระของโรงพยาบาลระดับอำเภอระดับจังหวัดมากขึ้น ความแออัดของการเจ็บป่วยก็จะไปแออัดที่โรงพยาบาลอำเภอจังหวัดเสร็จแล้ว ความทุกข์ยากของประชาชนก็จะตามมาพอเวลามีญาติพี่น้องป่วยเยอะคนที่ตามไปเฝ้าไปดูแลก็ต้องใช้ต้องจ่ายต้องกิน เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ พอเศรษฐกิจก็ย่ำแย่นี่ มันก็ประเทศก็ไม่เจริญ แต่ถ้าสุขภาพของคนดี ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยเศรษฐกิจก็ตามมาเพราะว่าคนเอาเวลาไปทำการทำงานเอาไปทำไร่ทำสวนขายผลผลิตอะไรต่างๆมากมายเจริญ ทีนี้มันจะมาจากไหนจุดเหล่านี้จุดที่คนจะสุขภาพนี้มันมาเหล่าไหน มันมาจากไหน มันก็มาจากการดำเนินงานด้านสาธารณสุขที่ป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพให้คนไม่เจ็บไม่ไข้ได้ไม่ป่วย และอสม.ก็เป็นกำลังสำคัญเป็นแขนเป็นขาให้กับหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขได้ทำให้ผู้คนในแวดวงหมู่บ้านต่างๆเนี่ยได้เข้ามาสู่ระบบ เข้าถึงระบบบริการที่ป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไร ที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนเขาก็จะไม่ยุบอสม.เพราะอสม.ทำประโยชน์ ให้ ประชาชนที่อยู่รากหญ้าฐานรากนี่ได้เข้มแข็งได้สุขภาพดี เพราะฉะนั้นพี่น้องอสม.อย่าไปกังวลว่ารัฐบาลไหนก็จะมายุบมายกเลิกไม่ใช่ รัฐบาลไม่มี รัฐบาลไหนก็ไม่มีแนวคิดที่จะไปยกเลิกอสม.แต่พี่น้องผู้อสม.ระวังตัวนี้มีสิ่งที่ต้องระวัง ก็คือต่อไปท่านจะต้องร่วมมือร่วมใจกันทำงานให้ดี อย่าให้มีอสม.เกเรอสม.ขาดงานอสม.ขาดประชุมอสม.ไม่มาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนอันนี้พยายาม ทำไมถึงต้องพยายามเพราะถ้ามีอสม.เหล่านั้น อยู่ในหมู่บ้านตำบลใดๆก็แล้วแต่อสม.เหล่านั้นจะทำให้ชื่อเสียงอสม.ที่ทำงานดีส่วนใหญ่พลอยเสียไปด้วยพอพลอยเสียไปด้วยต่อไปเขาจะปฏิรูปอสม.ปฏิรูปยังไง ถ้ารัฐบาลชุดใหม่เขาเป็นรัฐบาลที่ ต้องการที่จะพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าต่อไปดิเขาปฏิรูปทุกระบบให้มันเกิดประสิทธิภาพอสมคนไหนทำงานไม่ดีไม่ร่วมงานกับเพื่อนขาดงานแต่ค่าป่วยการอยากจะรับแต่งานไม่อยากทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็คัดออกคัดออกคัดออกเขาจะเหลือไว้เฉพาะคนที่ทำงานดีทำงานเก่งมันจะเป็นแบบนั้นเพราะนั้นเรื่องนี้น่ากังวลมากกว่าการยุบทั้งระบบ พี่น้องเข้าใจนะคำว่ายุบทั้งระบบหมายความว่า ทั่วประเทศไทยไม่มีเลยอสมแต่ในหมู่บ้านเนี่ยแต่ละหมู่บ้านไม่มีอสมเลยอันนี้เขาเรียกว่ายุบ หรือว่ายกเลิกไป อันนั้นมั่นใจว่ารัฐบาลไหนเขาก็ไม่ทำแบบนั้น แต่ถ้าเขาจะปฏิรูปอสม อันนี้จะมี จำไว้เลย นี่คือช่องของเราวิเคราะห์วิจารณ์ให้ดู คือเขาจะปฏิรูปให้อสมทำงานดีมีประสิทธิภาพอสมที่ทำงานไม่เข้มแข็งขาดงานบ่อยขาดประชุมไม่มาร่วมกิจกรรมกับหมู่คณะ บ่อยๆ อันนั้นเขาจะเริ่มคัดออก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 พอคัดออกคัดออกเขาจะเหลือเฉพาะอสมที่ทำงานดีมีประสิทธิภาพ พอเหลือเฉพาะอสมทำงานดีมีประสิทธิภาพต่อไป วงเงินที่เขาจะเพิ่มเงินให้กับอสมนั่นอสมส่วนหนึ่งถูกคัดออกเพราะทำงานไม่ดี ต่อไปเขาจะมีงบประมาณเหลือพอมีงบประมาณเหลือเยอะเขาก็จะมาโปะให้อสมที่ทำงานดีเนี่ยในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็น 2,500 เป็น 3,000 ไปข้างหน้ามันไม่แน่ แต่ที่แน่ๆเดือนตุลาคม256นี่จะต้องได้ 2,000 แน่นอน พอพี่น้องอสมของเราได้ 2,000 แล้วอย่านิ่งนอนใจในการทำงานให้ร่วมมือร่วมใจกันทำงานประสานงานกับเจ้าหน้าที่รพสตให้ดีและประสานงานกันในกลุ่มคณะในหมู่บ้านให้ดีคือมีอสม5 คน 10 คนก็ร่วมใจกันมาทำงานให้เห็นหน้าเห็นตาตลอดอย่าขาดการประชุมอย่าขาดการทำงานเป็นกลุ่มก้อน เช่นสมมติว่ามีอสม10 คนพอมีรณรงค์อะไรในหมู่บ้านก็ให้มาทั้ง10พอประชุมที่รพสตก็ให้มาครบทั้ง10อย่าขาดคนขาดจะเป็นเป้าหมายในการปฏิรูปอสมต่อไปก็คือใครทำงานไม่ดีเขาจะคัดออกคัดออกคัดออกเขาจะเหลือแต่คนดีๆไว้คนที่ทำงานดีคนที่ทุ่มเท และ เขาคัดเลือกคนไหนออกงบประมาณมันก็เหลือพองบประมาณเหลือเขาจะมาโปะให้คนที่ทำงานดีได้เยอะเพราะฉะนั้นในอนาคตอาจจะเป็น 2,500 เป็น 3,000 ค่าบริการมันจะขึ้นไปเรื่อยไม่มีวันหยุดหรอกครับท่าน พี่น้องอสมเพราะฉะนั้น วันนี้พูดมายาวนานคุยก็จะบอกอย่างนี้เลยว่า อย่ากังวล เรื่องที่รัฐบาลจะยกเลิกจะยุบอสมอันนี้เราฟันธงเลยว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะอสมมีประโยชน์ตามที่เราพูดและสาธยายมาอย่างยาวนานเมื่อกี้คิดว่าพี่น้องอสมฟังอยู่นะครับ แต่ในอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็คือ การปฏิรูปอสมให้มีประสิทธิภาพ เช่นมันมีเยอะเกินไปอาจจะคัดออก คัดใครออกคัดคนที่ทำงานไม่ดีออกไป เสร็จแล้วคนที่ทำงานดีให้อยู่และแน่นอนพอเหลือคนไม่มากค่าป่วยการมันจะเพิ่มให้เพราะนั้นต้องร่วมกันทำงานให้ดี เพื่อจะไม่มีใครโดนคัดออกแล้วก็ถ้าเขาเพิ่มก็เพิ่มด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ พี่น้องอสมจะต้องสามัคคีกันและร่วมงานกันให้มากๆกว่าเดิมอสมเกเรอสมขาดประชุมอสมไม่มาร่วมกิจกรรมช่วยเพื่อนช่วยฝูง ระวัง นะครับแต่จะยกเลิกทั้งหมดไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ แต่ปฏิรูปอสมให้มีประสิทธิภาพดี มีแน่นอนในอนาคตรอดูเพราะรัฐบาลชุดใหม่เป็นรัฐบาลที่จะต้องทำงานแข่งกับ เขาจะต้องทำงานแข่งกับความเจริญของประเทศเขาจะต้องทำให้มีการปฏิรูป จะต้องทำให้มีการเจริญขึ้นไปทุกด้านทุกด้าน เพื่อจะเป็นฐานเสียงในอีก4 ปีข้างหน้าว่า ถ้าเขาทำดีเข้าตาประชาชนประชาชนเลือกเขามาใหม่ เขาจะเป็นรัฐบาลอีกนี่คือหลักการการเป็นรัฐบาล แต่ว่าถ้าทำสิ่งใดแล้วประชาชนไม่ชอบไม่เลือกเขาจะไม่ทำ ยกตัวอย่างมาปุ๊บจะยุบอสมปั๊บนี่ คะแนนเขาจะหายไปเท่าไหร่พี่น้องเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ก็คือ การวิเคราะห์วิจารณ์ให้ฟังว่า ประเด็นกังวลว่ารัฐบาลใหม่จะยุบจะยกเลิกอสมพี่น้องอสมตัดความกังวลนี้ไปเลยไปได้เลยไม่มี แต่สิ่งที่ควรกังวลมากกว่าก็คือ ใครที่ทำงานไม่ดีระวังในอนาคตเขาจะต้องมีการปฏิรูปอสมให้มีประสิทธิภาพ เราจะต้องรักษาตำแหน่งอสมของเราด้วยการทำงานให้ดีทำงานกับเพื่อนฝูงให้ดีมีกิจกรรมที่ไหนเข้าร่วมอย่าขาดบ่อย ถ้า ไม่มีเหตุจำเป็นสุดวิสัย ต้องมาประชุมกับเจ้าหน้าที่รพสตไม่มีเหตุจำเป็นสุดวิสัยต้องมาร่วมกิจกรรม กับหมู่คณะในหมู่บ้าน เว้นแต่มีเหตุจำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยอันนั้นก็บอกกล่าวกับหมู่คณะ บอกกล่าวกับเจ้าหน้าที่ลาไม่ ได้ประชุมครั้งนี้ก็เพราะว่าเจ็บป่วยหรือญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือมีเหตุจำเป็นที่มันไม่อาจมาร่วมประชุมได้อันนั้นเขาก็ดูท่านอยู่ว่ามันสมเหตุสมผลที่ไม่มา แต่ไม่ได้หมายความว่าประชุมเมื่อไหร่ก็ไม่มาประชุมเมื่อไหร่ก็ไม่มาประชุมเมื่อไหร่ก็ไม่มาแบบนั้นเตรียมตัวโดนปฏิรูปโดนคัดออก และเขาจะเหลือเฉพาะคนที่ทำงานดีเอาไว้และในอนาคตข้างหน้า ท่านอย่าคิดว่า 2,000 มันจะหยุดอยู่แค่นี้มันไม่หยุดหรอกครับค่าบริการมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องอสมที่ทำงานดีทุกคนทุกท่านนะครับสู้ต่อไปครับในขณะเดียวกันพี่น้องอสมท่านใดที่รู้ว่าตัวเองเกเรตัวเองขาดประชุมบ่อยตัวเองขาดการร่วมงานกับกิจกรรมกับเพื่อนบ่อยๆต้องปรับตัวถ้าท่านไม่ปรับตัว ท่านจะอยู่ไม่ได้ ในโอกาสต่อไปครับ สำหรับค่ำคืนนี้ลาก่อนไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบขอให้นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ